เอาให้เละ เดี๋ยวผมมาผมบอกก่อนโอเค
เขา เขาเลยเรา
นักรบนักรบ
ของจริงของจริง
เดี๋ยวผมเปิดเองเบอร์หนึ่ง เต้พี่เต้ เต้ของคนกิจเดี๋ยวเปิดเอง
อืม
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ทำเป็นเล่นไปมากับโปรเพลเยอร์นี่หว่า
อะไรวะ
เฮ้ย โอ้โหแม่งลงไปถึงแล้วคุณ
เฮ้ย
ถึง
อุ้ย
เฮ้ยมันยัดตึกกันแล้วเล่นนอกได้เนี่ย
เล่นเล่นนอกพี่เล่นนอกเลยเล่นนอกเลย ตึกสามชั้นมีคนลงนะ
เฮ้ยเฮ้ยไอ้หน้าเหี้ยเอ้ยลงต่อหน้ากูเลยนะ
อุ้ยอุ้ยแหลกแหลกเลยแหลกเลยแหลกเลย
เฮ้ยแหลกจริงแหลกจริง
แหลกเลยแหลกเลยอุ้ยแหลก
โอ้โหแหลกจัดเจอกิตตี้วะเนี่ย
อุ้ยเยอะบอกเลยเยอะมาก ปืน
เอาแม่งดิ
มีมีคนมามีคนมามีคนมา
มีปืนยังอ่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ร้องร้องร้องมาดิ
โอ้โหแหลกมากอะ
อุ้ยยังแหลกก็บอกตรง
แหลกแบบ
เฮ้ยใครวิ่งมาใกล้ๆกูวะ
โอ้โห
เฮ้ยใกล้ใกล้ใกล้
กดซูมภาพไม่ขึ้นอะ เอ้า
อ้าวเรียบร้อยครับล่วงมาแล้ว
ฆ่ามันฆ่ามัน
โอ้ยแล้วต้องคนไม่ลง
ฆ่ามันฆ่ามันเพื่อนฆ่ามัน
เพื่อนเองอยู่ไหนเพื่อนเองอยู่ไหนเอาเพื่อนมานี่ โอ้ยมันมีแฟนละ
โอ้แม่งแหลกจนซูมภาพโหลดไม่ทันอะ
จริงคุณ
โคตรรั่ว
เฮียกระสุนหมด
ผมเอาไอเคเอเคเฮ้ยเห็น
โหแหลกจัดเลยว่ะ
มาแล้วพี่มาแล้ว
ขนาดดูยัง
สุด
ไอ้น้อง
แหลกอะ
ติงเดี๋ยวผมไปอยู่กับเพื่อนก่อน จะจะช่วยโค้ชมันได้
มันอยู่ตรงไหนวะโอ้โหใครยิงกูวะ
โคตรบอดยิงอยู่คุณ
ฆ่าไม่หมด ฆ่าไม่หมด
เอาเอาในบูธให้หมดเลย โอ้ยเพื่อนตายไปแล้ว อันแน
โอ้ยเก็บของวัน่นี้ไม่น่ารอดนะ
เฮ้ยมีใครเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
สวย
เฮ้ย เพื่อนจัดแล้ว
เอาว่ะ
มันอยู่ไง มันอยู่ไงวะ
โอ้ย
อยู่ในตึกวายอะพี่
เฮ้ยทำไมมีอยู่ใกล้ๆเบอร์หนึ่งเบอร์สองอะ เฮ้ยเห็นแล้วตึกวายตึกวายเห็นแล้ว
อุ้ย
หลังข้าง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 หลังตรงนี้ตรงนี้
หลังเข้าหลังเข้า
เฮ้ย
หลังเข้าโอ้โหกำลังยิง
อ๋อเห็นแล้ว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 
เข้าไปในตึกนะ
เออ
มันชุบเพื่อนอยู่
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยวิ่ง มัน
อุ้ยอุ้ยไม่แตกไม่แตกมันไม่แตกมันไม่แตกมันไม่แตก
ไปเพื่อนอีกตัว
มันเก็บเพื่อนมันได้โอ้ยอุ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 ้ย
ลมทันลมทัน
อุ้ยเบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่งคานไปชี้กำแพงได้ไหมครับ
เล่นก่อนเลยเล่นก่อนเลย เดี๋ยวเดี๋ยวผมเข้าเข้าทางนี้
เมื่อกี้เอาตัวที่ยิงเบอร์หนึ่งดาวไปไม่ได้มันอีกนัดเดียวเองมั้ง ฮันแน่ยิง เดี๋ยวผมชุบก่อน ต้องมีเพื่อนเล่นด้วยไม่งั้นคนเดียวไม่ไหว
ยาไม่มีอีก
นี่
มียาไหมครับ
มี bandage อยู่ข้างหน้าเนี่ย <laughs> ผมเหลือ bandage อยู่อันเดียว เนี่ย เอ่อปั๊มยาก่อนเลยครับปั๊มยาก่อนเลยเดี๋ยวผมชุบเพื่อนก่อน เงียบไปละ
มาแล้วมาแล้ว
อ๋อได้ยินเสียงแล้วผมได้ยินเสียงแล้ว ระวังมันมันหิ้วระเบิดลงมานะ ไหนวะ ไอตัวไอตัวชุดชุดทหารไปไหนละ ตัวเสื้อสีน้ำตาลเนี่ย
นี่ไง อันนี้ละ
ล่วงดีครับ โอ้ย ดีนะเราไม่โดนเก็บตอนต้นเกมตอนแรกๆอะโหโคตรสวยเลยคุณ ไม่มีหมวกเลยวะ ตึกวาย
มันไปไหนแล้ว
ไอตัวไอตัวที่ที่ยิงเบอร์หนึ่งดาวผมยิงตายไปแล้วเมื่อกี้
โอเคครับ
มีตึกวายผมไม่รู้มันตายกันหรือยังนะยังไม่กล้าเข้าไป อุ้ยอุ้ยยังอยู่ยังอยู่ตึกวายยังอยู่ตึกวายยังอยู่ เก็บของกัน
ผมมี flare
ครับผมใจเย็นคุณ ผมก็มี
<laughs>
ตึกไวมันเหลือกันกี่ตัวครับ
ไม่รู้เห็นวิ่งอยู่ตรงเนี้ย
วิ่งอยู่บนดาดฟ้าใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
โอเค เดี๋ยวผมปั๊มยา
ล็อกหน่อยล็อกหน่อย
เดี๋ยวผมปั๊มยาผมเข้าแล้ว เฮ้ย
ปสองไปละ
เหมือนไม่ได้มีตัวเดียว เข้าแล้วครับ ใจเย็นใจเย็นใจเย็นนะใจเย็นค่อยๆฟังเสียงกัน หายไปละ
แอบห้องเลยเปล่าระวังนะ
แอบในห้องได้ยินเสียงแก๊กๆเนี่ย
เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
เฮ้ยลงลงมาแล้วลงมาแล้วระวังระวังระวัง
ข้างล่างข้างล่าง
ลงล่างมาแล้วครับลงล่างมาแล้ว คุณดูตรงนั้นเลยผมออกมาข้างล่าง
ล็อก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 
สวยครับสวยสวยสวย
โอ้มันตามตูดมาเลย
เฮ้ย เฮ้ยมันมีเพื่อนเหรอ
มีมี
อยู่นะครับอยู่ฝั่งไหนอยู่ฝั่งไหน โอเคโอเคโอเคผมผมให้ ยิง โอเคล่วงแล้วครับ
กดยิงไม่โดนอ่ะ
เดี๋ยวผมไปชุบเบอร์หนึ่งก่อน
โอเค
ครับ
เอาซะเหนื่อยเลย
ยาไม่มีเลย
สักครู่สักครู่ นี่ผมมีผมมีครับผมมีหรือไปเอาศพด้านนอกก็ได้คุณศพข้างนอกน่าจะมี
เพียบเลยยาไอ้ตัวนี้
หัวแจ๋วเลย ผมหากระสุนเพิ่มกันกระสุนหมด น่าจะหมดแล้วมั้งในบูธ
เราเป็นแชมป์
โคตรก๊อต เนี่ยมากับ pro player เบอร์หนึ่งกับ pro player
<laughs> ผมเพิ่งหัดเล่นได้สองวันนี้
น่าจะหมดแล้วล่ะ
ยิง flare กันเลยไหม
เออใช่ลืมเลยคุณ ลืมเลยยิง flare ยิง flare ผมยิงบนตึกเนี่ยแหละ ยิง flare ยิง flare โอ้ย เงาว่ะคุณฮันน่า
กล่องนี้มี เอ็ม ยี่สิบสี่ อะ
เอาเลยครับ เดี๋ยวผมรอความหวังจาก AirDrop แล้วกัน จะไม่มีใครมาแจมจริงๆเหรอวะเนี่ย ยังกินไม่อิ่มเลยอะ
<laughs>
เฮ้ย ไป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 
คนเรียกเหรอครับ
บ้านบ้านฝั่งนู้น
มีคนเรียกมีคนเรียกมีคนเรียกต้องไป เฮ้ยนี่นี่อยู่นี่ มันวิ่งเข้าบ้าน โดนไปเม็ดเดียว วิ่งมันวิ่งเข้าบ้านวิ่งเข้าบ้านเหมือนมาตัวเดียวเหมือนมาตัวเดียวคน อ้อมมา
มันยิงกับใครอยู่อะ
ไม่รู้เหมือนกันคุณน่าจะยิงบอทนะหรือมั้ง แถวๆนั้นแหละ ขึ้นที่สูง ดูไม่ได้ มันหรือว่ามันวิ่งขึ้นเขาแล้ววะ เจอแล้ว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  เข้าหัวเข้าหัวเข้าหัว เจ็บไปดิเจ็บเจ็บไปดิเจ็บ
อยู่ตรงไหนครับ
นี่ครับเนี่ย
เจอแล้วเจอแล้ว
อุ้ยหลายตัวนะเนี่ยหลายตัวนะหลายตัวนะหลายตัวนะ มีสองตัวคุณมีสองตัวมีต้องหินกับต้นไม้ต้นต้นไม้น็อกไปแล้ว เรียบร้อยครับร่วงหมด อุ้ยอุ้ยอุ้ยหลังเข้า อุ้ยอุ้ยอุ้ย ฮ่ามีตัวแจม อยู่ไหนวะ ผมว่ามันอยู่บน
น่าจะโอ้หิน หินเยอะด้วย
ใช่ประมาณเออคุณผมก็ว่าอย่างนั้นแหละ หรือไม่ก็อยู่บนบนหน้าผาเนี่ย เพราะมันปีนขึ้นไปได้บนหน้าผานั่นน่ะ โอ้ยฮีโร่เนี่ยประเด็น
เดี๋ยวหลังเหลือเกิน
เสียวเลย
เอาอะไรไหมครับเอาอะไรไหม
เอ่อมีมียาน้ำมั่งไหมครับ
เดี๋ยวเอาไปเดี๋ยว
ครับผม
เหลืออีกศพหนึ่งวะ
อีกศพตรงหินครับอ๋อตรงต้นไม้ตรงต้นไม้คุณ ต้นไม้ไหนวะ ต้นไม้เยื้องๆกันอ่ะ
เห็นเห็นละเห็นละ
ขอเอามาล่อหน่อยดิไหนอยู่ไหน ยิงนะดิยิงมายิงมายิงมารออยู่รอยิงอยู่ ยิงมา มันไม่ยิงอ่ะ หรือมันอ้อมออกไปแล้วก็ไม่รู้อ่ะคุณ อุ้ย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 โอเค ดูแล้วน่าจะอยู่หิน
มาก
น่าจะอยู่หินหินประมาณนี้
เห็นละเห็นละเห็นละเห็น เห็นละเห็นละอยู่หลังหินเดี๋ยวผมยิงเอง
อ่ายิงเลยคุณยิงเลย เดี๋ยวผมล่อฮะ
โอ้มันวิ่งมันวิ่งพอดีวิ่งหนีไปแล้ววิ่งหนีไปแล้วตัวเดียว
อ๋อ อ๋อตัวเดียวตัวเดียวใช่ใช่ใช่ตัวเดียวเห็นแล้ว
โอ้โหไม่โดนเลย
มันวิ่งออกหลังไปเหรอคุณ
ใช่เปลี่ยนหิน
โอเคเห็นละผมเห็นละ
ตายตายตาย
โอเคครับผม
ดีด คูณสามยิงไม่โดนเลยเมื่อกี้
<laughs> เรียกยิงลมคมกริบฮะ
คุณใกล้อ่ะ <laughs> มีไหมครับ
อ่าคุณใกล้เหรอมีคูณสองอ่ะเอาไหมใครเอาครับ
เอาเอาก็ได้
อะไรครับ
นี่ครับนี่เออเนี่ยผมทิ้งให้ละ ผมใช้คูณหกเอาก็ได้ไหมนะ
อ่าเลย ข้างหน้ายิงกันแล้ว
ไปดิคุณ ไม่ได้ใช้เลยกอซ่า มันยิงกันอยู่บนเขาเหรอ
ตรงที่ผม mark อะ เสียงมาจากทางนั้น
เฮ้ยเจอแล้ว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 บนเขาบนเขาบนเขาเบอร์สองระวัง
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เนี่ยครับอยู่เนี่ย
<laughs> จะไปวัดกับมันไม่ได้ โอเค
ตัวนี้น็อกนะ
ใช้ผิดปืน
กอซ่ามาดิมา
แสดงว่าเขามีเพื่อนอยู่
โอ้ยโคตรสายเลยกอซ่า ทนทนไหวไหมเบอร์เบอร์เบอร์สองทนไหวไหมครับ
ไปสักคนหนึ่ง
ผมวิ่งไปหา
สาม ห้าวิครับห้าวิ
มัน
มาครับมามาหลังมาหลังนี้
จับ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 เลยจับเลย
จับโอ้ยไม่ทันขอโทษครับ ขอโทษครับผมจิ้มน้ำยำแล้วเมื่อกี้ไอ้ทัน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เดี๋ยวผมเอาแชมป์มาฝากครับผมเอาแชมป์ฝากให้ โอ้ยกดผิด
เดี๋ยว
มันมันลงมาชูเพื่อนนะคุณ
ของยังยังมันบั๊กอยู่เนี่ยผม
ตายอะตายละ มัน
เนี่ยไอ้ตัวเนี้ยบั๊กอยู่
ตรงไหนครับตรงไหน ขอขอมาให้ผมดูหน่อย
อยู่หลังเขาตรงนั้นครับมันบั๊กอยู่
อ๋อ โอเคครับ
ไม่มีคนไปดึง
โอเคครับโอเค อุ้ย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  ปั๊มยากัน
มันอยู่ตรงไหน
ยังไม่เห็นครับยังไม่เห็น เฮ้ยคุณเราอยู่นอกวงแล้วด้วย เดี๋ยวผมต้องเปลี่ยนตำแหน่งก่อน ผมต้องไปเข้าบ้านก่อน มาขอดูดิ อยู่ไหนวะ อ๋อเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว เจอมาแล้วผมเจอมาแล้ว
มาร์คไหนครับ
อุ้ยเฮียเอ้ยโอ้ ผมยางกันผมยางผมยางกัน
ผมยังไม่เห็นเขาเลย
เออคุณคุณคุณไปก่อนก็ได้ครับคุณไปก่อนก็ได้คุณไปก่อนก็ได้ครับคุณไปก่อนก็ได้เดี๋ยวผมจัดการนี่ก่อน
หลังต้นไม้ครับหลังต้นไม้ ทำไมภาพบักวะ ไอ้ตรงต้นไม้ข้างบนครับ
อ้าวตายไปแล้วเป็นศพไปแล้ว ผมวิ่งเปลี่ยนกัน
ชูเลชู
เปลี่ยนตำแหน่งกันเปลี่ยนตำแหน่งกัน มันตอกว่ะมันตอก
วงเราเล่นได้เนี่ย
เล่นแต่มันมันเล่นยากคุณ มันเล่นยาก ผมต้องไปหาที่กำบังตรงอื่นอะ หรือว่าตรงนี้ได้วะ เดี๋ยวอยู่ไปก่อนก็ได้อยู่ไปก่อนนะสโมกมีไหมโอ้ไม่มีสโมกเลยมีมีสโมกแบ่งสักลูกไหมครับ
หมดเหมือนกัน
โอ้ยกดผิด
ไม่มีเลยครับ
กดผิดครับโอเคครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร รอรอรอ เดี๋ยวรอดูวงครับ
วงอยู่กับเราหาเลยนะ
ใช่ครับ รอรอก่อนครับรอก่อน
สองสอง สองสอง
มันมันอาจจะวิ่งซ้ายขวากันมาคนมาทีละข้างอะคุณต้องรอดู ปั๊มยาน้ำรอเลยครับ
แยกกันแยกกันเล่นเนี่ยครับแยกกันเล่นเนี่ย
ผมกำลังหาที่เล่น
ยาน้ำผมไม่มีอ่ะ
อ่าเดี๋ยวแบ่งแบ่งที่ผมไป เนี่ย
ตะกี้ผมเก็บมาเยอะเลย
เฮ้ยคอลตี้
ลืม
คอลตี้
อ๋อคนละที่คนละที่เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
ลงมาแล้วมาแล้วนะ
นี่อยู่นี่ ร่วงครับ ตีเดียวกัน
อุ้ยเจ็บเจ็บ เจ็บเจ็บ
วงวง
หลังต้นไม้เจ็บ
เจอแล้ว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 
หลังต้นไม้เจ็บ
ผมเจอมาแล้วผมเจอมาแล้ว เอาแล้วคุณสวย
ไอ้หลังต้นไม้ชุดพรางเจ็บ
นี่เนี่ยมันอยู่แถวๆเนี้ยคุณผมเห็นมันอยู่ผมเห็นมันอยู่
ข้าวเนี่ยเองจะเตรียมให้ลูกไหม
มันมันมันอยู่นอก
อ่ะเองก็ปล่อยให้มันหลับอย่างเงี้ยนะกลางคืนนี่เองอยู่เลี้ยงมันนะ
มันอยู่นอกวงใช่ไหม สวยครับ
ข้าบอกเลยในนี้เองเก็บไปซักให้หมดภายในวันนี้ด้วย ถ้าเองวันนี้ไม่เสร็จพรุ่งนี้ข้ากลับมาอยู่บ้าน
แชมป์ว่ะ
ข้าพูดแล้ว เป็น
ผมเอาแชมป์มาฝากแล้วนะครับ
เป็น
ครับ
<laughs> โอเค
เป็น น้องเป็น ตื่นลูก ไป
เคคุณ เจอใหม่คลิปหน้า แล้วเจอกัน เย่
Nightmares creep while you and me repeat this bittersweet heat.